ใหญ่มันเป็นไง
ผมเป่าแล้วครับสองคนบะหมี่มาขึ้นครับ
เป่าแล้ว
เป่ากันแล้วกัน
บะหมี่ เป่าเรียบร้อยครับ
เป่าแล้ว
ได้อีก
อ๋อได้เป่า
อ่ะเป่าพอเลยอ่ะเป่า
อ้าว
เป่าเลยครับอ๋อผมว่าผมเมาผมมาได้ดื่มมามีก็ครับไฟมีก็ครับเอาพอ
ไอ้เง่า
อ้าว
ไอ้เง่าสองคนนี่อย่ามาเง่าที่เอาไว้ใส่ให้ไปป้อหาป้อที่ยัง
อ้าว
เออไอ้นี่ไม่ไปออกไงนี่เครื่องเป่าอ่ะ
อ้าว
เอาเป่าลองเป่า
อะจืบ
ปล่อยเส้น
แล้วก็กินยาตาย เอาเขี้ยวเข้ากันหันเลย
มาลายแล้วบ่ะเหยี่ยมาละ
ไปว่ะวัดดวงว่ะ
ไปเลยไปเลยไปเลยจับก่อนจับก่อน จับก่อนจับก่อน
อ้าวอ้าวอ้าว
ลงมาลงมาเป่าก่อน
อ้าวผมไม่ได้ดื่มมาครับ
อ้าว มันได้ดื่มนะครับ
เดิมมาเดิมก็ต้องเป่า
ผม
สภาพมันมาได้ครับ ลงมา ลง อย่างใจบอกลงมาลงอย่างใจน่ะ เออสองคนเนี่ย ไปไหนกันมาเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีไปไหนกันมาครับมา
ผมไปบ้านแฟนมาครับทางในนี่ครับ
ครับนี่ครับ ไปบ้านแฟนมาครับ
นี่เมาแน่
มาเมามาเมา
เมาครับเมาครับ
เป่าเป่าก่อน
โอ้เป่าเป่าครับผมแบบ
อันดูนะสองคนละอัน
เป่า
มาเป้า
เหมือนสู่เขาสองคนนั่นนั่งหันก็
เออ
ก็มันมาเมาอ่ะครับ
ผมผมผม
มาเป่าได้อย่างใดต้องเป่า
ผม ผมไม่ได้กินมาครับ
เออ
ผมไม่ได้กิน
มาได้กินครับ
คนบักกินไม่สภาพนี่แน่ใหญ่
ผมได้กินมาครับเป่าครับผม
มามาเป้าครับ
เป่าเป่า
จะไปเนี่ย อารุ่มมารวยกันครับ
เป่า
จ้าอารุ่มมารวยกัน
รองห้องจ่า เป็นมวดนะมาห้องจ่าได้ใหญ่เออ
อ๋อหมวด มาเลยครับ
อ่ะเป่าเครื่องเป่าไปฮะเนี่ยไปเป่าเลย
เป่า เป่าครับเอากุญแจขึ้นมาให้ผมตัว
มาเป้าครับ
คืนคืนบ่ได้คุณต้องเป่าก่อนถ้าคุณมามีโอเคผมจะปล่อยคุณไป ว่าใหญ่เนี่ยปู
ได้
ผมมาเมาผมมาเมาบอกเมาครับบอกมาดื่มอันนี้ทำไมบอกเคยดื่มกัน
เนี่ยว่าใหญ่ปูเนี่ย อันนี้ไผ่ป้อที่ไง
เอามาได้กับเพื่อนเดียวกันครับ
เพื่อนเนี่ยมาเข้าบ่า
เนี่ยอู้ซื่อๆนะ บอกเคยกินกับเตือครับ คนนี้บอกเคยกินเลยบอกเคยแตะเลยครับแอลกอฮอล์บอกเคย
ไอ้เนี่ยสำคัญอ่ะไอ้เนี่ย
ผมผมเศร้าหาย <laughs> ผมบอกเคยเลย
โอ
<laughs> บอ้กเคย
ครับ
ต้องเป่าเป่ามาเป่าก่อน
เออ โหถ้าเป่าก็ถึงมันมีครับ
เดี๋ยวอย่าเอาแล้วเด้อเดี๋ยวอย่าไปกองไว้พวกสองคนไว้ด้วยกันแล้วเด้อ
เป่าก็ถึงมันมีอ่ะถ้าผมเป่าก็ถึงมันมีครับ
แต่
มีมามีมามีที่ข้าจะปล่อยทิ้งไป มามาเป่า มาเลยมาเลยไอ้เนี่ยตัวสำคัญแน่เนี่ย
ผม นี่บักเกยครับเตอร์ครับ
บอกเคยให้ตาเต้ยตัวเยอะ
อ๋อครับครับผม
ไปไปเป่าให้กำ พี่ป้อไปเป่าให้กำป้อ
ไอ้หมอกใดหมอกเป่าเนี่ย
เปลี่ยนไปตัวเนี่ยไอ้คนเนี่ย
ไอ้หมอกใดหมอกเป่าไอ้เนาะเป่าเหรอ
เออ เป่าก็เป่าบ้า
อ๋อถ้ามันมีเหรออ่ะถ้าผมเป่าถ้ามันมันมีเห
ทำไมมามีเหรอ
มามีฮะก็จะปล่อยคิดไป
รอ อ่า
อ่า
เออ
อ่าปล่อยเนาะถ้ามันมีนะ
มันผิด อ่า เออ
อ่าปล่อยเนาะ
เออ
มันผิดกฎเพื่อน
หมอกใดป่ะเนาะ
ต้อง
เออ
เอาป่ะเพื่อนเป่ากับเป่าป่ะ
ไป
เป่าไปเป่า
พอเลยเพื่อนเป่าเลยเป่ากับเป่าถ้ามันมีนะให้จัดการมัน
เออ เออ
อ่ามาอ่าทิ้ง
เป่าก็เป่าบ้า
อ่าทิ้งเป่าเลย
เออ
เป่า อ่ามันจะมีไฟมันจะขึ้นยิงหายห่วงเลยเป่าแหงทิ้งเป่าแหมหาพอ อ่ามันมีห้าที่ไหนฮะบอกละ เป่าแหม
ก็มันมามีอะ
เป่า มีที่ไหนเป่าแหมเป่าแห้งๆไงที่มันมีแห้งแล้วนะ ปล่อยให้มันหูไปเลยเป่าเป่าแห้งๆ
มันเป่าละแหงละ
ผ่านของคิงผ่านละมามา มานี่ตาหา ออกออกไฟ
ไฟหมอก
หาบอกละมันมันมี
อืม
ผ่าน
ผ่าน
เข้าใจอ่ะ
เออ
มันมีปัญหาอ่าอ่าทิ้งหันอ่ะ
เออ
มันมีที่ไหน เอาเรื่องกับเรานะเอาเอาจ้าหมดอ่ามาเอาเรื่องกันเลยมันเสียเวลาผม
เป็นใหญ่มันเป็นใหญ่
ผมเป่าแล้วครับสองคนบะหมี่มาขึ้นครับ
เป่าแล้ว
นี่เป่ากันแล้วกัน
บะหมี่ เป่าเรียบร้อยครับ
เป่าแล้ว
ได้อีก
อ๋อได้เป่า
อ่ะเป่าพอเลยอ่ะเป่า
อ้าว
เป่าเลยครับอ๋อผมว่าผมเมาผมมาได้ดื่มมามีก็ครับไฟมีก็ครับเอาพอ
ไอ้เง่า
อ้าว
ไอ้เง่าสองคนนี่อย่ามาเง่าที่เอาไว้ใส่ให้ไปป้อหาป้อที่ยัง
อ้าว
เออไอ้นี่ไม่ไปออกไงนี่เครื่องเป่าอ่ะ
อ้าว
เอาเป่าลงเป่า เปลี่ยนไหมเอาไปใส่ไว้ อย่างใหญ่เราไปใส่ไปเป่าอ่ะ ลองเป่าเป่า ไปเลยไปหน้าบนไป ไปหน้าบน ไปหน้าเปาะกันบน
ผมผมไม่ใช่เครื่องนี้กันครับ
บัดใจนี่ไฟฉายไปเยอะแน่เออไปเป่าเฮ้ย ในทิ้งเขาว่า บ่เมาบ่เมา ทิ้งเอาไว้ใส่หาไปเป่าหาป้อที่อย่างแน่เมาว่าบ่เมา มันเมาว่าบ่เมาได้อย่างไรเออไอ้บอกกูนี่นะ
อ่ะนั่งบ่ะนะว่ายังไปใต้คิงไปเปียมาพวกเป่า เป่ามาถูกมาทิ่มมันใจอันที่เป่าไป
มันแม่นก็ว่า
ไอ้ยังมา
มันแม่นตำรวจก็บ่ะ
บ้าน่ะ
เออ ฮะว่ามาใจแล้วบ่ะ
พอซิบผมหูดเลย
เออตำรวจห้าสิบก็มาพูด
แม่น แต่ แต่หลายหมวกคนละสีกับเสื้อโอ้ตัวกี่วอขวดปืนมานะ
เออ ตำรวจเก้บ่ะ
โอ้เจ๊บ้านี่ว่าขวดปืนนะ
ตำรวจห้าสิบก็มาพูด
เอาอีบ่าให้เป่าของพ่อมาให้เป่าของพ่อมีกระบะเอามา
เออไปเลย ไป
มาอีมาด้วย แม่นำรอดแม่แม่มาบ้า เนี่ยผมถามคำอ่ะมันแม่นตำรวจแต่กับประเดี๋ยวเนี่ย
โอ้เจ้าหน้าที่ครับตำรวจครับ มีปัญหาอย่างมีปัญหาอย่าง
มันบัดใจแล้วซีบยังพูดตำรวจที่ไหน
เออ
พูดอ่ะ
แหไป
เอาเป่าห้องอ่ะเป่าห้องอ่ะถ้าคนนี้แน่อ่ะเป่าอันยังขวดเต็มโต๊ะอ่ะมันไปใจลายอ่ะ
กดนะเปล่า
แต่บริสุทธิ์ใจว่าเป็นเจ้าหน้าที่แท้เป่าอย่างนี้เลยอ่ะ อ่ะจ้าพอ อ่ามาไปเปลี่ยนกันอ่ะจ้าตาจ้าเป่าเลย
ไปไฟสาย
อ่ะมันบัดใจนะ จ้าต้องเป่า
ไปเลย
จ้าต้องเป่าเหมือนเพื่อนนี้เหมือนผมเลย
ตำรวจนะ
เออจ้าเป่าเลยสิบกว่าบอกพูดตำรวจห้าอย่างมาเป่า
เอาไปไปตัวไปป่ะ
เอา ไล่ป่ะหาว่าของปลอมแน่เอาของปลอมป่ะเอาเยือกว่างป่ะเออตำรวจอ่ะ เออ เออ ของปลอมแน่จูเขาแน่